น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
อันนี้น้ำเปล่านะไม่ใช่นมนะ ก็น้ำเปล่าแล้วหยดสีลงไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วคราวนี้เราจะหยด
กันว่ากระจาย
ก็กระจาย
สบู่ใครว่ากระจาย
ผม
กระจายครับ
ผมคิดว่ากระจายเหมือนกัน
กระจายค่ะ
กระจาย
กระจายน้อย
เอาดู
กระจายกระจายน้อยเหมือนกันอ่ะกระจายน้อยเพราะมันไม่ได้อยู่บนผิวมันอยู่บน
เห็นไหม
กระจายน้อย
กระจายแต่น้อย
เห็นไหม กระจาย
มันต้องให้ลง
เลยอ่ะมันต้องให้ลงไปถึงก้น
ใช่ไหมคล้ายๆว่ามันวิ่งแต่ว่า มันต้องไปที่ก้นตรงก้น
ถ้า ลองบีบสองหยดดู
ที่โกโก้ใส่ไปในก้นได้ไหม
ต้องคนๆมันจะอุ้ยมันแตกช้า
เออ
หรือว่ามันแช่
เดี๋ยว
อย่าขยับมันกระจายแบบนี้พี่ซินทำท่าเมื่อกี้ไหม
วิ่งไหม
ทำให้เราไม่เห็นวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงอ่ะตอนที่เราไปเขย่ามันอ่ะ
นี่ไงมันออกมาช้าๆถ้าเราลองเขย่าเขย่าให้สีมันลอยขึ้นมาแล้วเรา
ก็จะเขย่า
กัน
สีลอยแล้วนี่ทำไมสีฟ้ามันอยู่ด้านบน
มันไม่วิ่งใช่ไหม
มันวิ่งฮะแต่ช้ามาก
มันวิ่ง
มันวิ่งเฉพาะผิว
ผิวใช่ไหม
แต่ด้านล่างมันจะไม่
ทีนี้เราเข้าใจยังทำไมเขาใช้นม